สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่อง AJX2 นะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวรหัสกลับไปล่าค่าหัวนะทุกคนก็คืออันนี้เป็นรหัสที่3ของผลนะที่จริงผมมีรหัสที่ผมมีรหัส4รหัสนะอันนี้เป็นรหัสที่3ามารีวิวกันเลยเริ่มตั้งแต่เออ ถาพลังนะทุกคนผมเม่นสาสอะไรก็ดูเอาอันนี้ผมน่าจะอัพมัวมัวมั้งทุกคนผมก็มไม่รู้ผมอัพมัวนะทุกคนแล้วก็ของในตัวก็มีดาบอันนี้ดาบอะไดาบดาบคาตาคูลิใช่ปะไม่ใช่ หอกคาตาคุริ ok เออทุกคนหอกผู้ผิดหอกคาตาคุร ok ิดาบคู่โอเด้งอันนี้ก็เป็นดาบดาบของบิ๊กมัมเรนโกคุเซเบอร์เออทูชิตะอันนี้ก็อะไรนะมันดูปะไม่รู้อะทุกคนอ่านไม่ออกอันนี้ก็ยามะดาก้อน ันนี้ก็ดาบอะไรไม่รู้อืมดาบโลกสองปะน่าจะโลกสองแล้วก็ปืนก็กีตาร์บูกแล้วก็ปืนอันนี้ส่วนของตกแต่งก็เป็นอันนี้คาตาผ้าคุมคาตาคุริแล้วก็อันนี้แล้วก็อะไรก็ตามนี้เลยทุกคนผลก็ตามนี้เลยนี่ผลแดงหกผลผลผลทั้งผลลักลานทั้งหมดสิบห้าผล ผล,ผลแดงผลแดงตามนี้เลยทุกคนหกผลนี่ผลหลักล้านตามนี้เลยตอนนี้อัปเดตใหม่แล้วด้วยนะทุกคนส่วนหมัดผมก็จะเป็นเออหมัดอิเล็กโทรวีสองของเงือก v ีสามมจิตื่นทุกสก,กิล กตาร์บูกีตาร์มันจะไม่มาจะไม่เต็มเลยคนแล้วก็ดาบคู่ไอดีนี้ก็เป็นผังเงวีสามสีห้าคิก็เป็นสีน้ำเงินเงินเงินหนึสิบเก้าล้านกว่าแฟกเมนหกหมื่นสามร้อย ตอนนี้ผมว่าผมเล่นสายมัดอยู่นะทุกคนค่าหัวก็ตามนี้นะทุกคน2 2 4 2สองล้าน2.4เุีเ่มขอไผมก็จะไปเกาะกลางเลยนะทุกคนก็บ้าไปเลยว่ายนะ้ำทำพือนนี้เพราะเราเพราะเราเซฟไว้อยู่ มีนคนหรือเปล่าอทุกคนเฮ้ยนี่ไงทุกคนอ๋อเป็นหาเรือคนนี้ผลมาดูผลขายก่อนดีกว่าทุกคนแล้วก็จะสุ่มผลด้วยนะขอให้ผลดีๆขอผลดีๆนะ ผลเสือผนเสือมันจะมีวันดอกเออเอออันนี้ไ้่เนี่ยมันจะมีวันขายหรือเปล่าเหรอสุ่มกันเลยนะทุกคนผลหนามตึงๆทุกคนหนามตึงๆอ่ะครับ โอ้ไม่มีใครเป็นโจรสลัดเลยอะทุกคนงั้นเราเปลี่ยนฝั่งไปเออเป็นโจรสลัดก็ได้เออมาทุกคนฝั่งทหารเรือม,มันจะข้าหัวจะเยอะกว่านะดูสิค่าหัวโจรสลัดเนีย่ยยังไม่ถึงร้านเลยทุกคน ไปไปทาพีพีกันมันจะสู้หรือเปล่าเหอะทาไปแล้วถ้าจะมาก็ออกมารักกันมันไม่มาทุกคนว่าคนนี้จะเทกผลงั้นลองเทกก่อนนะทุกคน ออกไปเลยช่วงนี้อัปเดตใหม่เวลผมก็ยังไม่ตันนะมันช่วงนี้แบบหมัดใหม่หมัดใหม่ที่เข้ามาผมก็ยังไม่มีนะทุกคนดาบดาบสมอเอรือนนั้นก็ผมก็ยังไม่ได้ทำนะของใหม่ใหม่ผมยังไม่ได้ทำสักอย่างเลยทุกคน เดีย๋ยวว4ผมก็ยังไม่ได้ทำแต่รหัสนี้เออพร้อมทำว V4 นะทุกคนรหัสเนี้พร้อมทำว V4 ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด s u b สไ r i b e ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ อยากให้ผมทำอะไรก็เมนมาเมนมาใต้คลิปได้เลยนะครับเจอกันคลิปหนะ้าบายบาย